Z ที วี
บริษัทเทคโนเซลเฟรย์จำกัดผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายฟิล์มกรองแสงรถยนต์และอาคารลามิน่าเดินหน้าตอบแทนสังคมต่อเนื่องเป็นปีที่ ยี่สิบ ในโครงการลามิน่าสานฝันเด็กไทยได้เล่าเรียน ก่อสร้างและส่งมอบอาคารเรียนหลังใหม่ให้แก่โรงเรียนสิงห์สะอาด อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ โครงการลามิน่าสานฝันเด็กไทยได้เล่าเรียนได้ริเริ่มขึ้นตามความตั้งใจของผู้บริหารและพนักงานของบริษัททุกคนตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ด้วยความเชื่อมั่นว่าความสำเร็จที่แท้จริงต้องเติบโตเคียงคู่สังคมไทย จึงได้ริเริ่มโครงการที่เล็งเห็นคุณค่าและความสำคัญของเด็กและเยาวชน ที่สามารถพัฒนาให้เติบโตขึ้นมาเป็นกำลังของประเทศชาติ ด้วยการพัฒนาทางด้านการศึกษา จึงเป็นที่มาของการก่อสร้างและส่งมอบอาคารเรียน อุปกรณ์การเรียนและทุนการศึกษาให้แก่โรงเรียนในท้องถิ่นธุรกันดารมาอย่างต่อเนื่อง โดยได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากกลุ่มกระทิงโทน ครอบครัวลามิน่าฟิล์มทุกคน ศูนย์ตัวแทนจำหน่าย ผู้จำหน่ายรถยนต์ ผู้ใช้ฟิล์มลามิน่า สื่อมวลชน และบุคคลผู้เกี่ยวข้องอีกมาก ครั้งนี้ยังได้มอบทุนการศึกษาพร้อมทั้งมอบอุปกรณ์การเรียนการสอน และอุปกรณ์กีฬาให้กับนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมอีกด้วย
วัตถุประสงค์หลักๆของลามิน่าสานฝันเด็กไทยได้เล่าเรียนก็คือเพื่อกระจายโอกาสในด้านการได้รับการศึกษาให้ทั่วถึงที่สุดเท่าที่บริษัทลามิน่าฟิล์มจะทำได้นะคะ แล้วก็เป็นการสร้างขวัญและก็กำลังใจให้กับบรรดาครูอาจารย์ที่อยู่ในท้องถิ่นที่ห่างไกล ในการมอบโอกาสทางการศึกษาให้กับลูกหลานของเรา เพราะเรามั่นใจว่าการศึกษานั้นเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดในการที่จะพัฒนาประเทศ แล้วก็เราก็มั่นใจว่าการศึกษานั้นเนี่ยเป็นส่วนสำคัญยิ่งในการที่จะทำให้เยาวชนคนไทยของเรา สามารถจะเติบโตขึ้นมาเป็นบุคคลที่มีคุณภาพ มีความคิดในการที่จะวิเคราะห์วางแผนต่างๆ ได้อย่างมีเหตุมีผล และจะสามารถนำพาประเทศชาติของเราสู่ความเจริญรุ่งเรืองต่อไปได้ ก็เลยเป็นเหตุผลสำคัญที่เราสร้างโครงการลามิน่าสานฝันเด็กไทยได้เล่าเรียนขึ้น รวมทั้งโครงการน้องที่ตามมาก็คือมินิสานฝันนั่นเองค่ะ และส่วนสุดท้ายที่สำคัญก็คือว่าเป็นการสร้างความสุขให้กับพวกเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นพนักงานของบริษัทเทคโนเซลเองก็ตามหรือว่าทุกท่านที่ให้การสนับสนุนฟิล์มกรองแสงลามิน่าว่ารายได้ส่วนหนึ่งที่เราได้รับจากการจัดจำหน่ายฟิล์มกรองแสงลามิน่านั้นเนี่ยเรานำมาตอบแทนสังคมผ่านโครงการลามิน่าสานฝันเด็กไทยได้เล่าเรียน แล้วก็เป็นโครงการที่ทำต่อเนื่องยาวนานเป็นปีที่ ยี่สิบ แล้ว เรียกว่าเวลาเราไปไหนก็ตามเนี่ยเล่าให้ทุกคนฟังถึงเรื่องโครงการลามิน่าสานฝันเด็กไทยได้เล่าเรียนก็ร่วมภาคภูมิใจไปด้วยกันค่ะว่าทุกท่านเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โครงการนี้เดินหน้าต่อเนื่องมาได้ถึง ยี่สิบ ปีค่ะ
การมุ่งมั่นยืนหยัดในนโยบายตอบแทนสังคมไปพร้อมกับการเสริมสร้างและปลูกจิตสำนึกของคนในองค์กรให้รักในการตอบแทนแผ่นดินเกิดเพื่อสรรสร้างสังคมในภาพรวมให้ดีขึ้น ดังพันธสัญญาของบริษัทที่ว่าลามิน่าขอเติบโตเคียงคู่สังคมไทย